ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทาง
การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ายาก การดำรงชีวิตอยู่ของเหล่าสัตว์ ก็นับว่ายาก การที่จะได้ฟังสัทธรรม ก็นับว่ายาก การที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะเสด็จอุบัติขึ้น ก็ยิ่งยาก
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราอยู่ที่นี่ค่ะ Nirvanasathan โพธิกำจร เรามาเรียนรู้ สิ่งที่ท่านอาจารย์ชี้แนะบอกสอน หรือใครจะมาวิเวกหลีกเร้นที่นี่ก็ยินดีนะคะ บรรยากาศที่นี่เรียกว่าเป็นที่ที่สัปปายะต่อการอบรมบ่มเพาะตน เมื่อวานนี้เราขอโอกาสท่านอาจารย์สนทนาเรื่องชีวิตคืออะไร เราได้รับคำตอบคร่าวๆแล้วนะคะ เราได้มองเห็นว่ามีตัวรู้แหละที่ดำรงอยู่ มันถึงมีชีวิต แล้วก็ ตัวรู้นี่แหละนะคะ ที่จะเป็นเชื้องอกต่อไปในการเกิดต่อไป วันนี้ขอโอกาสท่านอาจารย์ได้มาสนทนากันต่อเนื่องเจ้าค่ะ เรื่องของชีวิตคืออะไรที่เมื่อวานท่านได้เมตตา ชี้แนะบอกสอนแล้วเจ้าค่ะ
คือพุทธเจ้าเนี่ยมี ข้อ ศึกษาชีวิตแล้วในความเข้าใจเรื่องชีวิตเนี่ย บทสรุปของชีวิตที่ดำรงอยู่เนี่ย เขาจะ ถือว่าดำรงอยู่ตราบเท่าที่วิญญาณยังไม่ดับสนิท หรือตัวรู้ยังไม่ดับสนิท เมื่อตัวรู้ยังไม่ดับสนิทเนี่ยก็คือชีวิตนั้นยังไม่ดับสนิทอย่างแท้จริง ถึงแม้ในระดับที่ว่า คนหนึ่งคนที่มีกายและใจถึงการที่มีกายและใจตัวรู้เนี่ยก็ยังรู้อยู่ทางกายถ้ายังมีชีวิต รู้ทางกายก็คือรู้ผ่านรู้ทางตารู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนี่คือตัวรู้ที่ทำหน้าที่รู้ทางกายโดยตรง กับตัวรู้ที่รู้ทางใจรู้ทางใจส่วนเดียวคือรู้รู้ต่อความรู้สึกของใจ รู้ต่อสัญญารู้ต่อ ส่วนที่เป็นการทำงานทางใจหรือสังขารขันธ์นี่คือตัวรู้ ตัวรู้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่รู้อยู่หกทางทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจ และเมื่อใดก็ตาม ถ้าตัวรู้ดับสนิทลงไป เช่นถ้าตัวรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีแสดงว่าคนนั้นตายไปแล้ว ประสาทตาหูจมูกลิ้นกายไม่อาจก่อให้มีตัวรู้ขึ้นมารู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้แสดงว่าร่างกายคนนั้นถึงการแตกดับไปแล้วคือตายแล้วแต่ถ้ารู้ทางตาได้แสดงว่ายังไม่ตาย
เจ้าค่ะ
รู้ทางหูได้แสดงยังไม่ตาย
เจ้าค่ะ
รู้ทางประสาทได้แสดงว่ารูปยังไม่ดับ แต่ถ้า ตัวรู้นั้น ขาดไปจากทางตาหูจมูกลิ้นกายแสดงว่าคนนั้นตายแล้วก็เรียกวิญญาณไปปราศจากแล้ว ถ้ายังมีวิญญาณรู้อยู่ชีวิตยังอยู่แต่ถ้าวิญญาณดับชีวิตดับ จะเรียกว่ามีชีวิตอยู่ตราบที่ตัวรู้ยังดำรงอยู่อันนี้คือในทางศาสนาแต่ว่าพระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบว่าถึงแม้กายจะตายและการที่เป็นหน้าที่ของสัญญาเวทนาสังขารที่ที่เป็นหน้าที่ของสัญญาเวทนาสังขารที่มันยังไม่ดับเนี่ย มันก็ยังเป็นที่ให้ตัวรู้ตั้งอยู่ได้ด้วยเหมือนกันโดยไม่ดับไป ก็เลยเกิดการค้นพบว่าในธรรมชาติเนี้ย ถึงแม้คนเราจะตายก็จริงแต่ ส่วนที่เป็นนามที่เคยคู่กันอยู่กับกายมาโดยตลอดมันก็จะยังไม่ดับไปพร้อมการที่กายแตกทำลายลง ก็เลยเหลือนามอยู่และเหลือรู้ต่อนามอยู่ ก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่เป็นธรรมชาติชีวิตที่เป็นรูปทรงของนามล้วนๆโดยไม่ต้องมีรูปเลยพระองค์เรียกการดำรงอยู่อย่างนี้ว่าเป็นกลุ่มพลังงานหรือเรียกโอปปาติกะ ซึ่งมีตัวรู้ตั้งอยู่กับอาการของนามโดยตรง ก็ยังเรียกว่าชีวิตอยู่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
แต่ท่านถือเอาส่วนชีวิตอันเนี้ยเป็นชีวิตที่เป็นเหมือนกลุ่มพลังงานฝ่ายนามล้วนๆแล้วเรียกเจ้ากลุ่มพลังงานส่วนนี้ว่าเชื้องอก เป็นเชื้องอกคือเป็นตัวรู้ที่ตั้งอยู่กับนามโดยตรงโดยที่ขาดไปจากรูปแล้ว ซึ่งการขาดจากรูปจริงๆเราเรียกว่าตายมันก็ควรจะใช้คำว่าสิ้นชีวิตแล้วในภาษาของทุกสิ่งในโลกถ้าสิ้นลมไม่มีตัวรู้ทางประสาทก็คือตายแล้วตายแล้วคือสิ้นชีวิตแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่พระเจ้าบอกว่า มันยังมียาวกว่านั้นคือมันตายไม่สนิทคือรูปดับ แต่ว่านามยังไม่ดับ เมื่อนามยังไม่ดับเนี่ยล่องรอยอันเป็นรากเดิมของชีวิตเดิมคือทั้งอุปนิสัยทั้งบารมีทั้งกลิ่นอายทุกอย่างที่สั่งสมมาตลอดยาวนานยังคงอยู่ไม่เคยหายไป ตัวรู้ก็ยังตั้งอยู่กับนามนี้ได้โดยตรงต่อไปก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตยังดับไม่สนิทเขาเรียกว่ายังมีภพ ชีวิตดับไม่สนิท พอชีวิตยังดับไม่สนิทอย่างเนี้ย การทรงอยู่ในรูปพลังงานส่วนนามล้วนๆเนี่ยมันก็มีตัวรู้ตั้งอยู่ ดังนั้นเมื่อรู้ตั้งอยู่ก็ก็ยังเรียกว่าชีวิตยังอยู่อยู่ดีนั่นเองในมุมของพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
แล้วตัวรู้ตั้งอยู่ในแบบที่อยู่กับนามล้วนๆมันจะไม่เสถียร มันจะเสถียรได้มันต้องวกกลับไปตั้งอยู่กับรูปมันเลยเกิดมิติที่วนกลับไปสู่รูปอีกครั้งแล้วทำให้มีมิติของการเข้าไปสู่การปฏิสนธิ พอมีการปฏิสนธิเหมือนเข้าไปเข้าไปผสมผสานกับการก่อตัวตนแห่งชีวิตขึ้นมาในครรภ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นพลังงานเนี้ยพอเคลื่อนเข้าไปสู่การปฏิสนธิเนี่ยกลุ่มพลังงานนี้เขาจึงเรียกว่าเชื้องอกที่จะเข้าไปเพื่อไปงอกเป็นตัวตนที่มีทั้งกายและจิตคู่กันมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอตั้งขึ้นมาใหม่ก็กลายเป็นว่ามีหนึ่งชีวิตที่มีทั้งกายและจิตแล้วก็มีตัวรู้ ถ้าเจาะลึกลงไปอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็ยังมีความต่างกับคำว่า วิญญาณธาตุนะ
เจ้าค่ะ
จริงๆธาตุธรรมชาติเดิมในโลกเนี้ยคือธาตุบริสุทธิ์เลย คือได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่คือธาตุบริสุทธิ์ไม่มีเจ้าของและไม่เคยเป็นของใครเป็นธาตุที่ทรงอยู่ตามธรรมชาติมาอย่างยาวนานยังไม่เรียกชีวิตแต่เรียกธาตุธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
กับธรรมชาติฝ่ายชีวิตแต่เรียกธาตุธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
กับธรรมชาติฝ่ายนามเขาเรียกวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยเป็นธาตุบริสุทธิ์เสมอเหมือนกับดินน้ำไฟลม แต่เป็นธาตุบริสุทธิ์ที่เหมือนดั่งความว่าง ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าอยู่ยังไงไม่มีสภาพให้จับต้องแต่มีคุณสมบัติที่ถ้าหากเมื่อใดก็ตามธาตุดินน้ำไฟลมวิวัฒนาการผ่านวันเวลาเกิดการก่อสร้างตัวตนที่จะกลายเป็นรูปที่สมดุลดีพอแล้วเนี่ย วิญญาณธาตุที่เป็นเหมือนธาตุธรรมชาติว่างๆเนี่ยก็จะสะท้อนผ่านการแสดงกิริยากิริยาผ่านรูปออกมาเป็นรู้ เป็นอาการรู้ปรากฏ แต่เมื่อใดก็ตามถ้ารูปที่ประกอบจากดินน้ำไฟลมยังไม่วิวัฒนาการผ่านเวลามากพอเนี่ยรูปชนิดนั้นจะดึงให้วิญญาณธาตุสะท้อนอาการผ่านปรากฏขึ้นมาไม่ได้ที่จะก่อตัวเป็นรู้หรือเป็นวิญญาณขันธ์ไม่ได้ เมื่อยังไม่เป็นวิญญาณขันธ์หรือเป็นวิญญาณรู้แสดงว่าชีวิตยังไม่กำเนิด แต่เมื่อใดก็ตามดินน้ำไฟลมที่มีอยู่ในธรรมชาตินี้ผ่านวันเวลา ผสมกลมกลืนก่อสร้างรูปรอยแห่งตัวตนที่มีคุณสมบัติถูกต้องตามจังหวะวิวัฒนาการเมื่อไหร่ วิญญาณธาตุที่เป็นธาตุธรรมชาติที่เดิมเหมือนความว่างนี่แหละก็จะรู้ต่อรูปนี่คือจุดกำเนิดชีวิตเลยคือรู้ต่อรูปต่อรูปนี่คือจุดกำเนิดชีวิตเลยคือรู้ต่อรูป เท่ากับดินน้ำไฟลมอันนั้นมีชีวิตแล้วมีรู้ต่อรูปแล้ว นี่คือจุดกำเนิด นั้นทุกคำว่าชีวิตต้องมีรู้ พอมีรู้มันจะมีการขนขวายได้เจริญเติบโตได้ดูแลตัวเองได้ป้องกันได้นี่ต้องมีรู้แต่ถ้ารู้ไม่มีนั่นคือสิ่งไม่มีชีวิตทันที นั้นก็คือไม่ใช่ชีวิตทันทีแต่พอมีรู้ปุ๊บคือชีวิตทันที แล้วรู้ตัวนี้เขาเรียกวิญญาณขันธ์ แล้วรู้ตัวนี้เขาเรียกเชื้องอก และรู้ตัวนี้วิวัฒนาการมาจากวิญญาณธาตุซึ่งเป็นธาตุธรรมชาติเดิมพื้นทรงอยู่ในธรรมชาตินี้คู่กันกับดินน้ำไฟลม นี่คือวิญญาณธาตุ เป็นธาตุเมนพื้นของธรรมชาติวิวัฒนาการผ่านกระบวนการของวันเวลาแล้วก่อรูปรอยของรูป และวิญญาณธาตุก็สะท้อนผ่านมาเป็นรู้ต่อรูปหรือเป็นวิญญาณ พอรู้ต่อรูปเสร็จต่อมาวิวัฒนาการต่อที่จะรู้สึกต่อรูปอันนี้เป็นเวทนาจำได้ต่อรูปเป็นสัญญาและเจตนาที่จะทำนู่นนี่นั่นคือสังขาร นี่คือวิวัฒนาการและต่อมาพอวิญญาณธาตุวิวัฒนาการเป็นจำรู้สึกเจตนาได้รู้ก็ ก่อการรู้ต่อนามได้ด้วยโดยไม่ต้องรู้ต่อรูปอย่างเดียวกลายเป็นงอกมารู้ต่อนามได้อีก ต่อมาวิวัฒนาการต่อจนกระทั่งรู้ต่อนามได้ถึงแม้กายจะแตกลงไป หรือตาย ก็ยังวิญญาณรู้ก็ยังตั้งอยู่ได้กับอาการของนามซึ่งเป็นอาการของตัวเองได้อีกครั้งโดยที่ไม่ดับสนิทลงไป ตรงนี้พระเจ้าเรียกว่า พลังงานฝ่ายนามซึ่งเป็นขันธ์ที่ดับไม่สนิทหรือชีวิตที่ดับไม่สนิท และสิ่งนี้จะกลายเป็นเชื้องอก และสิ่งนี้คือถึงพร้อมด้วยกลไกของวิญญาณรู้ตั้งอยู่กับอาการของนามโดยตรง นี่คือวิญญาณ นะ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ เห็นภาพชัดแล้วใช่ไหมคะว่าชีวิตเราเนี่ยก่อนจะมาเป็นชีวิตเป็นยังไง โอ้โหพอนึกอย่างนี้แล้วตัวเองเราเองเนี่ยมีเชื้องอกแล้วก็สั่งสมมาได้ตลอดเวลาจนมาถึงตอนนี้รูปเราอาจจะเปลี่ยนไปแต่ตรงที่เป็นเชื้องอกเราเนี่ยแหละวิญญาณเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นต้องตระหนักในเรื่องนี้ดีๆเพราะว่าเรายังต้องเวียนไปเวียนไปเรื่อยๆและเพียงพอหรือยังที่จะ หยุดแล้วในวัฏสงสารนี้เรายังจะต้องหาโอกาสมาสนทนากับท่านอาจารย์นะคะมาขอความเมตตาจากท่านอาจารย์คุยกันเรื่องราวของชีวิตกันต่อเพราะว่าชีวิตนี้มันลึกซึ้งมากนักในเรื่องราวที่ทางพระพุทธศาสนาได้ถ่ายทอดบอกสอนเอาไว้วันนี้ต้องลานะคะเราจะกลับมาสัปดาห์หน้าที่นี่ที่เดิมค่ะชีวิตไม่สิ้นหวังและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ